สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครและช่องนุกกี้คาวาอินะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับจะพามาดามจำลองนะไป ทำธุระกันแต่ว่าอะไรนั้น ไปตามดูในคลิปนี้กันนะครับ เอ๊ะไปทำอะไรวะ ไปดูกันนะ ตอนนี้เรามารอ กล้วยบ้านมาดาม โอ้มันมักแตงโมนะครับ โอ้มันหมักกล้วยนะครับป้าติโท ตาถาปลูกด้วยอะไรนะครับมันใหญ่จังนะครับ โอ้มาดามปลูกเองบ่ครับโอ้
เพราะว่าคุดคอยว่าคุดเลือกแล้วมันจะงานถึงโค่นนะ
ครับ
มันจะงานถึงโค่นแล้วปั้นแล้วเราโอ้คุดเลือกหาแล้วมันตายมันหรอ
เออ
ตายนี้
ป้าติโท ครับสุดยอดเลยนะครับมักมักกล้วย มักกล้วยนะฮะ
โค่นคอยคุดเลือกอ่ะ
อืมครับผม
เพราะว่าคุดลงพี่
อืม นะฮะตอนนี้รอมาดามนะครับ
เพราะมันปุ๊เลยไม่ตาย
อืมฮะ
ไม่ตึงกระดอนนี่ตัวนั้น
รอมาดามสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่นะครับตอนนี้มาดามมาแล้วนะฮะ มาดามมาดามมาแล้ว มาดามขึ้นทางทางนู้นครับพอดีมันมีของ อ่า ประตูข้างหลังเลยนะครับข้างหน้านุกกี้นั่งอยู่นะ อ่าไปเดี๋ยวเราจะไปทำธุระกันนะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับนุกกี้คาวิค่ะและ
อดิศรสกลนครครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เรามาอยู่ที่ร้านอาหารเตางอยนะครับ
เตางอยเลย
ทางลงเตางอยนะฮะ
เป็นครั้งแรกที่ที่หนูได้มานั่งอของร้านนี้แต่ว่าร้านนั้นกับร้านนั้นเคย
อันนี้ร้านร้านประจำมาดาม
ร้านประจำของคุณยายนะคะ
เ
เดี๋ยวเรามากับใครบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ร้าน
สมอน ตั้งม็อบ คุณยายจำลองร้านประจำคุณยายแล้วก็มีพี่เสือพาไปค่ะ
นี่นะฮะก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะ
มากันโดย
กันค่ะ
มากันโดยไม่ได้นัดหมายแต่นัดหมายแล้วไม่เจอกันแต่ก็มาเจอกันจนได้นะคะ
ตามเก่งไหม
ตามเก่งมากนะคะ
เราดูจากไลฟ์สด
ยอดมากนะคะพี่เสือ
ดีนะยังมาทันเรา
เราตามแต่คุณลงเราก็เลยตามไม่เจอคุณบอกว่าขอลงก่อนนะอ้าว
แต่แต่รู้ใช่ไหมว่าจะมาร้านนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
ขึ้นใหม่ถึงรู้
ขึ้นใหม่ไงไปถึงปั๊มน้ำมันแล้ว
นี่
ไปถึง
ไม่ได้กินนะเว้ย
เดี๋ยวเจอ ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง
กินซุกี้ทะเลกันนะคะแอดชิมที่ว่าเป็นรสชาติยังไง โชว์ซิร้านประจำคุณยายเป็นยังไงบ้างทำไมคุณยายมาบ่อยจังเลยร้านนี้ รสชาติเป็นยังไง
ก็อร่อยเนาะ
นัวกลมกล่อม
อันนี้บอกน้ำจิ้มเขา
อืม
ค่ะพี่เสือ
พี่เสือลุม
ดูพี่เสือนะคะ
เดี๋ยวเราจะจะยังไม่ราดเนาะเราจะจิ้มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่ครับ
มาดูพี่เสือนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้ไปลงช่องนุกกี้นะ
อืม
เพราะว่าทำอันเดียวกัน
อร่อยจริงด้วยอร่อยเพิ่งมาร้านนี้ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกใช่ไหมคะพี่เสือ
ร้านหนูน่ะ
ส่วนจะไปแต่ร้านร้านข้าวเหนียวส้มตำ
ไปบ่อยมาก
มาครับ เอฟ ซี นะฮะ
หนูมา
กินข้าวกันนะ
แป๊บเดียว
มากินข้าวกัน
เติมพลัง
เติมพลังครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนั่น
ชื่อร้านไหมนี่ชื่อร้านไหม
มีเนาะ
ไม่มี
โอ้เจ้านี่กระลำลี่ลำไรเนาะ
ป้ายอยู่
ค่อยลำคาญชุมเจ้าเหลือเกินว่าปิดวาจาเรื่องอะไร
เรามา
คือสัมภาษณ์แล้วก็คือจบ
ทานอาหารกัน
ยายจะไปปิดวาจาอะไรเพราะยายไม่ได้สัมภาษณ์อีกแล้วคือสัมภาษณ์วันนี้ก็คือจบค่ะค่อยก็อยากจะเอาทัวร์ไปลงคนที่พูดมาก
มองไม่เห็นเลย
ค่อยก็รำคาญปวดสมองค่อยจะมากินให้มันสบายใจคุณก็มามาว่าปิดวาจาปิดอะไร
มา
ค่อยก็สัมภาษณ์แค่นักข่าวแค่นั้นก็พอต่อไปค่อยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์นี่คือเขาตั้งใจจะมาสัมภาษณ์เราเราก็ให้ร่วมมือเขาแน่นิดหน่อยมันไม่ยุติธรรมบอค่อยทำดีที่สุดแล้วชุมเจ้าก็ยังมาว่าค่อยเนาะเจ้าอย่าหายาวอย่าให้ค่อยความดันขึ้นงั้นหรือหรือว่าสะใจ
นี่ไงตะเกียบ
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
จะบอกว่าน้ำจิ้มร้านพี่เขาคือแบบอร่อยมากนะคะชิมแค่น้ำจิ้มนี่คือแบบโหพอมากินคือเข้ากันมากมากๆเลยรสชาติดีนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราทานอาหารกัน
มานะครับเรียนลูกเสือนะครับกลับไปเล่นกับพี่ออกัสไหม
เรากำลังทานข้าวอยู่มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
มามุดขาผมอยู่นะฮะ
มาเล่นเท้าเรานะคะ
มันจะคาบรองเท้าหนีปุ่น
อืมไอ้เจ้าตัวเล็ก
คาบแล้วเหยียบไม่ทันเหยียบไม่ทันนี่หาย
ชื่ออะไรน้อง
ชื่ออะไรครับ
อันเนี้ย
แบ็ค
แบ็คอ๋อน้องแบ็คนะคะกำลังคันหมั่นเขี้ยวเหรอนี่รุ่นนี้
มากินน้อยจังมา
กำลังคันแขว
กำลังคันแขว
อืมแต่ก็เลือกเล่นถูกคนมากเลยนะเหมือนได้กลิ่นหมากับเราหรือเปล่าเพราะเราเลี้ยงหมา
อยู่ที่บ้าน
เสือนะค่อยรักแล้วค่อยรักแม่เสือ
ออกเอาแม่ออกัสเป็นไงนี่
เสร็จงับคอ
ไอ้เสือมันไม่ได้เป็น เอฟ ซี ยายเนาะ
ไม่แต่มันก็จะแปลกใจนะทำไมมันมีแต่สี
แม่แม่เสือขึ้นเลยนะจะบอกให้ใครพูด
โอ้โหป้อนนมด้วย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่อำเภอเต่างอยแล้วนะคะ เออเรามาทำอะไรกันนะ เราพามาดามนะคะมาที่ร้านมือถือแห่งนี้นะคะ เป็นร้านมือถือแห่งหนึ่งที่อำเภอเต่างอยเนาะที่พี่ๆยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่งก็มาใช้บริการบ่อยนะคะที่นี่อือเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ นอกจากมือถืออ c เซสซอรี่มันมีอะไรบ้างแล้วคุณยายจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันได้เลยนะคะ ตามกันไปจ้า
เลย
กำลังกำลังเก็บเงินอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ พามาดามมาถ่ายมาดูมือถือนะฮะแววโอ้
มีสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีด
คนที่ไม่ชอบเข้าร้านเลย
โอ้
มันเกิดกิเลสนะครับพอเกิดกิเลส
แถมพร้อมโปรไหมครับ
อันนี้สีอะไร
ำ อันนี้สี blue ค่ะ
อืม
สี blue สี green แล้วก็สีดำ
ว้าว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 
ว้าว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 
สวัสดีครับ
เอาเบอร์มันออกเลยนี่ซิมมันนะ
เปลี่ยนซิม เอาเครื่อง
ซิมอยู่นี่
เอาซิมเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่
แล้วก็ไลน์กู้มานี่หมดเลย
เวเวลา เอฟ ซี โทรหาจะได้
เขารู้แล้วเบอร์นี้นะ
แล้วยายจะเอามาไว้เครื่องใหม่ใช่ไหม
จ้า
อ๋อ ส่วนเครื่องเก่าก็เอาไว้ไลฟ์
บอเครื่องเก่าก็ไม่ได้เอาแล้วไม่ใช้แล้วเพราะว่ายายมีสองเครื่องเลยเด้
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เขาไลน์มานี่มันไม่มีเลย มันไม่ได้นี่พอเราตอบนานนี่เด้อนี่
ครับ
มันจะเป็นแบบเนี้ยนี่เนาะมันไม่ขึ้นเลย
มันไม่ขึ้น มันไม่รองรับหรือเปล่า
มันเออใช่
ผมผมก็ไม่รู้
มันล้วนแล้วนะ
ความจำมันไม่ดี
ความจำเสื่อม
ความจำเสื่อม
เออความจำไม่ดี
ก็พาคุณยายมาดูโทรศัพท์นะคะเอาไว้สำรองแบบเพราะเครื่องที่ไลฟ์สดแล้วมีทั้ง เอฟ ซี ที่โทรเข้ามานะคะ
เราก็มาดูมาดามเลือก
ก็เลยจะแยกเครื่องเครื่องไลฟ์สดก็จะเป็นอีกซิมนึงเครื่องที่เอาไว้
ราคานี้
คุยกับ เอฟ ซี หรือว่า
สีดำ
คนอื่นๆเนาะที่โทรเข้ามาก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะจะได้แยกสัดส่วน
สวยสวยสวย
ไม่รบกวนในเวลาทำงาน
สวยแบบนี้
ทำไมเสือของยี่ห้อ
ใช้โปรอะไร
มีโปรไหมฮะ
ไม่บังคับใช่ไหม
อ่ายี่ห้ออะไรครับเรดเรดเรดนี่
ยี่ห้อนี้แหละเขากำลังฮิตกันตอนนี้
โน้ตบุ๊กก็มีนะคะโน้ตบุ๊กก็มี
น้อยก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เอาไปถ่าย
อันนี้มาดามเอาไว้โทร
เอาไว้โทร
เคสมือถือ
ไลน์มานะ
อุปกรณ์อ c เซสซอรี่นะคะ
อันนี้จะไม่เน้นไลฟ์สด
ของมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนาะถือว่าร้านใหญ่มาก
ความจำมันน้อย
พอมีร้อยยี่สิบห้ายังเอาไม่อยู่เลย
เพิ่มไปเลยทำให้ไปเลย
อันนี้มาดามใช้เองใช่ไหมครับ
จ้า
โอเคถ้ามาดามใช้เดี๋ยวเสือจะซื้อตาม
แบบ ว่าเวลา เวลาเจ้าไลน์มาหาคอยนี่นะจะคุยกันแล้วไม่เห็นหน้าเห็นตัว
มันไม่เห็นใช่ไหม
มันไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าไม่เห็น
มัน error ไปแล้ว
เลย
แล้วฉันโทรหาวันนี้เจ้าก็ไม่รับ
เอา
โทรหา
มันไม่เห็นนะค่อยถึงจะมาซื้อนี่
กี่ปีแล้วเครื่องนี้
โอ้ยตั้งแต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพโน่นน่ะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เครื่องนี้ตั้งแต่สมัยมาดามไปเห็นงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดใช่ไหม
เกิดแล้ว
โอ้โหตั้งแต่มาดามอยู่กรุงเทพนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เครื่องในตำนาน
มาดามใช้
ค่อยค่อยจะให้อันพนักงานนี่เขากู้ข้อมูลไปใส่ตัวนั้น
ครับ
แล้วก็ซิมอันนี้ก็ไปใส่ตัวนั้นเบอร์เดียวกันเลย
อ่าแต่ยายต้องจำอีเมลกับรหัสผ่าน
หมื่นตุก
เอ้าถ้าจำไม่ได้นี่กู้ไม่ได้นะยาย
กู้ได้เขามีอยู่เนาะในคอมนะเขาจะอยู่ในคอม
แม่น อยู่ในคอมแสดงว่า
เอาอันนี้ไปอยู่ในคอมเลยเนาะ
แสดงว่าเป็นร้านประจำยาย
ไม่ไม่ เขามีอยู่แล้วเขาไม่ต้องเอาเข้าคอมเขารู้
เข้าคอม
ดีดีดีเป็นความรู้นะครับผมก็
เดี๋ยวเพิ่นจะแปลเข้าคอมเพิ่นหูจักอยู่ดอก อ่านเห็นบอกเวลารูดมันก็ยังต๊อกอยู่เนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
เมื่อนั้นยายยังมาเติมเงินแล้วยายก็ไม่ได้ใช้เน็ตแล้วยายปิดตลอด
ตอนนี้เครื่องที่ใช้อยู่ก็
เงินเบิดอยู่บ่ลูก
โอเคค่ะ สรุปว่าเราก็พาคุณยายมา
มาดามเลือกสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนี้
ซื้อมือถือนะคะ เครื่องใหม่เพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะจ๊ะ
สีน้ำเงินก็จะได้มี
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ